สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แพทจะมาแชร์เทคนิคในเรื่องของการปิดการขายนะคะ โดยเอาชนะกลุ่มลูกค้านะคะได้ง่ายขึ้น ดูนะ ตอนนี้นะคะ การปิดการขายพี่ต้องบอกก่อนแบบนี้ก่อนว่า การปิดการขายเนี่ยมันมีวิธีหรือเทคนิคหลากหลายกันออกไปนะคะ แต่ละเนื้องานก็จะมีในเรื่องของเทคนิคหรือ skill ในเรื่องของการปิดการขายค่อนข้างมากนะคะ แต่เทคนิคที่ปิดการขาย เวลาที่คุณคุยกับลูกค้า หรือเวลาที่คุณจะปิดการขายลูกค้าแล้วได้ชัวร์ๆดูนะเทคนิคของพี่มีอยู่ 2 หัวข้อนะคะ หัวข้อที่1นะคะหัวข้อปิดการขายหัวข้อที่ 1 ปิดแบบจริงใจ นะฮะปิดแบบจริงใจปิดยังไงเช่นพี่แพทยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะเวลาที่เราไปซื้อของนะคะเวลาที่เราเอาอารมณ์เป็นลูกค้าก่อนเวลาที่เราไปซื้อของเนี่ยเราอยากได้อะไรกับพนักงานขายถูกต้องไหมคะเราต้องนึกแบบนี้ก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปปิดการขายลูกค้าจริงเราต้องนึกความเป็นจริงก่อนของลูกค้าว่าเวลาที่เราจะปิดด้วยความจริงใจหรือไว้วางใจเนี่ยเวลาที่เราจะปิดการขายกับลูกค้าประเภทนี้นะคะ ค่อนข้างจะร้อยทั้งร้อยหรือ90 90 95% นะคะยังไงก็ปิดได้เช่นวันนี้นะคะก่อนที่เราจะปิดการขายเนี่ยเราต้องเข้าใจเขาก่อนว่าสิ่งที่ลูกค้าเขากำลังจะหาเนี่ยหรือว่าเขากำลังต้องการหาอยู่เนี่ยหรือเราเข้าไปช่วยเขาเนี่ยเราต้องการที่จะแก้ไขปัญหาตรงไหนให้เขาก่อนนะคะวันนี้นะคะเราต้องเข้าใจเขาก่อนว่าปัญหาที่เขาเป็นนะคะเขาต้องการแก้อะไรนะคะเช่นวันนี้ลูกค้ามาหาเกี่ยวกับครีมบำรุงผิวบำรุงผิวหน้าเกี่ยวกับในเรื่องของปัญหาที่เขาเป็นหน้าที่ของเราคือคลายปมเขาก่อนค่ะคลายปมในสิ่งที่เขากำลังกังวลอยู่นะคะในสิ่งที่เขาเป็นว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณพี่เป็นเนี่ยมันไม่ได้แบบหนักหนาขนาดนั้นมันมีวิธีแก้ค่ะแต่คุณพี่ต้องแก้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะนี่คือการปิดการขายแบบจริงใจหรือไว้วางใจก่อนนะคะทำให้ลูกค้าผ่อนคลายเวลาที่ลูกค้าคุยกับเราแล้วเขารู้สึก happy เขารู้สึกอยากคุยไปเรื่อยๆอยากคุยกับเราแบบไม่อยากจบในเรื่องของบทสนทนาเลยนี่คือการปิดการขายแต่เวลาที่เราจะดึงมาสินค้าของเราดูนะเวลาที่เราแก้ปมของลูกค้าได้แล้วในเรื่องของลูกค้าปัญหาอะไรก็แล้วแต่พาลูกค้าลองไปหาสินค้าตัวอื่นๆก่อนเช่น product ที่ใกล้เคียงกับแบรนด์ของเราขายอะค่ะเช่นแก้ปัญหาคล้ายๆกันเน้นในเรื่องของปัญหาเดียวกันราคาพอๆกันพาลูกค้าไปหาประเภทนี้ก่อนนะคะให้เขาเห็นสิ่งแวดล้อมก่อนว่า แบรนด์ทั่วไปหรือว่าปัญหาที่เขาเป็นเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ต้องใช้อะไรบ้างนะคะ พอพาลูกค้าไปเห็นไปหาไปดูแล้วนะคะหน้าที่ของพนักงานขายในการปิดการขายด้วยสินค้าของตัวเองทำยังไงคุณพี่ถ้าคุณพี่เป็นปัญหาประเภทนี้นะคะหรือว่าต้องการแก้ปัญหาในเรื่องของสิ่งที่ลูกค้าเป็นณตอนนี้จริงๆแล้วมันง่ายกว่านั้นเยอะค่ะลูกค้าน้องขออนุญาตแนะนำได้ไหมคุณพี่ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรอยากแนะนำให้คุณพี่ลองเห็นภาพก่อนแล้วคุณพี่ลองเปรียบเทียบด้วยตัวเองดูว่าคุณพี่ควรที่จะใช้อะไรนะคะจากที่คุณพี่เล่าให้น้องฟังเนี่ยน้องคิดว่าปัญหาที่คุณพี่เป็นเนี่ยตรงกับปัญหานี้สินค้าตัวนี้มากกว่านะคะคุณพี่ลองอ่านดูก่อนว่ามันตรงกับสินค้าไหมนะคะแล้วค่อยคุณพี่ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าเหมาะกับคุณพี่หรือคุณพี่ควรที่จะใช้ไหมเนาะนิดนึงค่ะโอเคนี่คือการปิดการขายแบบจริงใจนะคะ90 หรือ 95% นะคะพี่แพทเชื่อว่าลูกค้าจะรู้สึกดีก่อน การปิดการขายแบบจริงใจเนี่ยหรือว่าไว้วางใจเนี่ยทำให้ลูกค้ารู้สึก เขาเรียกว่าอะไรรู้สึกสบายใจรู้สึกแบบ อเนาะเออเนาะรู้สึกว่าทำให้เขารู้สึกว่าเราอะเข้าใจเขานะ สิ่งที่เขาเป็นเนี่ยเรากำลังจะเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาเขาไม่ใช่ยัดสินค้าให้เขานะคะ น้องๆนะคะที่จะขายหรือว่าปิดการขายประเภทนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ แต่ร้อยทั้งร้อยชัวร์กว่าวิธีอื่น นะคะ หรือวิธีที่ 2 ค่ะ วิธีที่ 2 ลองปรับกันดูเนาะว่าแต่ละคนชอบเทคนิคไหนของพี่นะคะ ลองเอาไป adapt หรือว่าลองปรับเปลี่ยนดูว่าเฮ้ยสิ่งที่เรากำลังใช้ทุกวันเนี้ยนะคะ อะไรที่ตรงกับเรานะคะ แบบที่ 2 ปิดการขายแบบที่ 2 คือ เสนอสิ่งที่แปลกใหม่ให้เขานะคะ เช่น คุณพี่คะตัวนี้คุณพี่เป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะ ซึ่งคุณพี่คนเดียวเท่านั้น หรือคุณพี่อ่ะไม่ใช่ว่าคนแรกที่มาลองเนาะจริงๆแล้วมันขายดีมากๆเลยแบบนี้ค่ะพี่แต่ตัวนี้ข้อดีหรือข้อแตกต่างหรือการใช้การเปรียบเทียบนะคะปิดการขายโดยการเปรียบเทียบสินค้าให้ลูกค้าดูนะเปรียบเทียบยังไงเช่นลูกค้าเคยใช้แบรนด์นี้อยู่แล้วดีอยู่แล้วใช่ไหมคะจริงๆแล้วลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนสินค้าตัวที่ลูกค้าใช้เลยนะคะแต่น้องแนะนำตัวนี้ให้ลูกค้าใช้คู่กับตัวที่ลูกค้าใช้อยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้มันจะเพิ่มประสิทธิภาพครีมที่คุณพี่ใช้อยู่อะค่ะให้มีประสิทธิภาพมากมากขึ้นแล้วก็เห็นผลได้เร็วขึ้นแล้วก็ทำให้ผิวของลูกค้าค่ะฟื้นฟูหรือว่าทำให้ผิวของลูกค้าแข็งแรงมากขึ้นนะคะจริงๆแล้วสินค้า2ตัวนี้จะอยู่กลุ่มคล้ายๆกันค่ะพี่แต่ตัวนี้ที่น้องแนะนำเพิ่มอะค่ะมันจะเป็นตัวทำหน้าที่ทำให้ตัวครีมหรือตัวสินค้าที่ลูกค้าใช้ประจำอยู่แล้วอะค่ะมีประสิทธิภาพมากขึ้นและที่สำคัญมันจะทำให้ผิวของลูกค้าฟูแล้วก็ ดีขึ้นนะคะเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะจริงๆแล้วอ่ะใช้ควบคู่กันจะดีมากๆเลยนะคะดูนะเวลาที่พี่แพทเปรียบเทียบสินค้าพี่แพทจะไม่ได้โจมตีแบรนด์ที่ลูกค้าดูอะค่ะเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่ ไม่ว่าเราหรือลูกค้าที่จะมาซื้อของนะเขาต้องศึกษาหาข้อมูลมาเบื้องต้นอยู่แล้วเกี่ยวกับสินค้าที่เขากำลังจะมาดูนะคะดังนั้นนะคะสิ่งที่เขาหาข้อมูลมาหรือสิ่งที่เขาเห็นนะคะค่อนข้างจะเป็นมุมบวกของลูกค้าอยู่แล้วนะคะวันนี้ถ้าลูกค้าเจอพนักงานขายที่พูดรบกับสินค้าที่ลูกค้าดูนะคะร้อยทั้งร้อยพี่แพทเชื่อว่าลูกค้ายังไงก็ไม่เปิดใจที่จะคุยกับพนักงานขายอย่างแน่นอนนะคะดังนั้นลองเอาเทคนิค2การปิดการขาย2เทคนิคนี้นะคะลองปรับใช้ดูว่า เราควรที่จะเหมาะกับอะไรนะ